สวัสดีค่ะ ลูกชาย 2 คนร้องศาลขอไม่เลี้ยงดูแม่วัย 87 รู้เหตุผลและเห็นใจ ขมขื่นเกินกว่าจะกตัญญู ลูกชาย 2 คนร้องศาลขอไม่เลี้ยงดูแม่วัย 87 ปี รู้เหตุผลและเห็นใจอดีตของสองพี่น้องขมขื่นเกินกว่าจะกตัญญู เมื่อไม่นานมานี้สำนักงานกิจการสังคมได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการย้ายที่อยู่ของหญิงชราวัย 87 ปี ผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมจากลูกชายแท้ๆทั้งสองคนของเธอ อย่างไรก็ตามลูกชายทั้งคู่กล่าวหาแม่ว่าทอดทิ้งพวกเขาหลังคลอด ไม่เคยทำหน้าที่ปกป้องและเลี้ยงดู ทำให้ขาดความรักจากแม่ในวัยเด็ก จึงขอให้รับการยกเว้นจากภาระการเลี้ยงดูแม่ที่ไม่เคยเลี้ยงดูพวกเขามา หลังการพิจารณาศาลเห็นชอบให้ทั้งคู่ไม่ต้องรับภาระเลี้ยงดูแม่ตามคำสั่ง ตามรายงานระบุว่าหญิงสาวชื่ออามินามสมมุติได้สมรสกับพ่อของลูกชายทั้งสองคน หลังจากลูกชายทั้งสองเกิดพวกเขาถูกเลี้ยงดูโดยพ่อบุญธรรม อามิวัย 87 ตามข้อมูลภาษีและรายได้จากทรัพย์สินไม่มีทรัพย์สินในนามของตนเอง และมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดเป็นศูนย์ เนื่องจากอามิป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมเล็กน้อยและสูญเสียการได้ยิน เธอจึงมักตอบคำถามผิดไม่สามารถแสดงออกและไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หลังการตรวจสอบรายได้จากเงินอุดหนุนประกันชีวิตเงินบำนาญต่างๆ ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ารายได้ของอามิไม่เพียงพอในการดำรงชีวิต จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุน ระหว่างการพิจารณาคดีลูกชายคนโตของอามิกล่าวว่า น้องชายของเขาอาศัยอยู่กับเขามาตั้งแต่เกิดไม่รู้ว่าแม่ของเขาอยู่ที่ไหนและไม่เคยได้รับการเลี้ยงดูจากแม่ นอกจากนี้พ่อบุญธรรมยังไม่สามารถเลี้ยงดูน้องชายได้จึงส่งไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าตั้งแต่เล็กๆ จนกระทั่งพ่อบุญธรรมสามารถเลี้ยงดูได้ จึงรับน้องชายกลับมาเลี้ยงดูจนถึงชั้นประถมปีที่ 5 จากนั้นเขาจึงเลี้ยงดูน้องชายเอง ผู้พิพากษาระบุว่าในฐานะแม่อามิควรปฏิบัติตามภาระการเลี้ยงดูบุตรตามกฎหมาย แต่ลูกของเธอกลับไม่ได้รับสิ่งนั้นตั้งแต่เล็กจนโต อามิไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของแม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกได้โดยไม่มีเหตุผลที่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลจึงได้มีคำสั่งพิพากษาว่าลูกทั้งสองคนควรได้รับการยกเว้นจากภาระในการเลี้ยงดูแม่ ขอบคุณสนุกค่ะ